เรือลอยน้ำได้อย่างไร เรือทำจากเหล็กซึ่งมีความทนทานต่อคลื่นลมในทะเล แต่ก็มีน้ำหนักมาก ทำไมยังลอยน้ำได้ จริงๆ แล้วเรือที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากจะมีบางส่วนจมลงอยู่ในน้ำ ตามหลักการของอะคิมิดีสกล่าวไว้ว่า เมื่อวัตถุเข้าไปแทนที่น้ำจะมีแรงพยุงหรือแรงลอยตัว โดยแรงพยุงนี้จะมีค่าเท่ากับ น้ำหนักของน้ำในปริมาตรที่เท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมอยู่ในน้ำ นั่นคือ ถ้าปริมาตรของเรือส่วนที่จมมีมาก จะทำให้แรงพยุงมีมากด้วย ดังนั้นในการสร้างเรือจึงจำเป็นจะต้องทำให้ส่วนใต้ท้องเรือมีพื้นที่ผิวสัมผัสกับน้ำมากๆ และภายในท้องเรือจะต้องเป็นบริเวณที่โล่ง มีปริมาตรของอากาศเข้าไปเยอะๆ จะทำให้น้ำมีแรงพยุงมากขึ้น อย่างไรก็ตาม สำหรับเรือคาร์โก้ซึ่งเป็นเรือบรรทุกสิ่งของ จะต้องมีการควบคุมน้ำหนักของสิ่งของ หรือน้ำหนักของเรือโดยรวม ให้น้อยกว่าปริมาตรของเรือทั้งหมด นั่นก็คือการควบคุม density ของเรือ ให้น้อยกว่า density ของน้ำ เรือจึงจะยังคงลอยอยู่ได้ไงล่ะ